ครับพบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ดุ้งมาพร้อมกับรถใช้งานที่ดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งใน segment ของ BMW นะครับ นั่นก็คือเจ้า X หนึ่ง เอฟ สี่สิบแปด X หนึ่ง หนึ่ง แปด ดี M Sport ได้ชุดแต่ง M Sport จากโรงงาน รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แสนสี่หนึ่งประวัติศูนย์ทุกระยะ พอเข้าศูนย์ทุกระยะ เลขไมล์ขนาดนี้เนี่ยหมดห่วงเลย มีอะไรศูนย์จับเปลี่ยนหมด มาพร้อมกับราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท ล้านเก้าหมื่นได้ X หนึ่ง M Sport ไปชมกันเลยดีกว่าครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลย กดเลย
เอฟ สี่สิบแปด เป็นรุ่นแบบดึงฝากระโปรงสองครั้งแล้วก็ยกขึ้นได้เลย ไม่ต้องมาหาเคี่ยวให้เสียเวลานะครับผม นี่สภาพน็อตสวยๆ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เครื่องแห้งๆ เนียนๆ เข้าศูนย์ตลอดสบายใจได้ นะฮะ มาดูแก้มอีกด้านหนึ่งก่อน เจ้า เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง แปด ดี M Sport คันนี้ก็แน่นอนครับ มาพร้อมกับเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี Twin Power Turbo Turbo หนึ่ง ลูกนะครับผม ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า เกียร์ออโต้ แปด สปีดนะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆ หนึ่งถังกรุงเทพเชียงใหม่เหลือ ถ้าใครเท้าเบา ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร มีให้เห็น ประหยัดจริงๆ รุ่นนี้ เครื่องสวยๆ ขนาดนี้ ภายนอกเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ สีก็เนียนๆ สวยๆ ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกสบายๆ ชุดแต่ง M นะ กันชนหน้า ล้อ สเกิร์ตข้าง กันชนท้ายรวมไปถึงพวงมาลัยนะครับ โคมไฟหน้าก็เป็น Full แอล อี ดี ไฟออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคัน พร้อมกล้องมองหลังนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ กระจังหน้าสีดำนะครับ ขอบโครเมียม สวยๆ แบบนี้ คือเป็นรถที่ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มอ่ะ สวยอยู่แล้ว ล้อเดิมโรงงานครับผมขอบ สิบแปด ห้า ก้านคู่ มาพร้อมกับยาง สองสองห้า เท่ากันทั้ง สี่ เส้น ยางที่ได้ไปก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังใหม่ ดอกยังดี เนื้อยังนิ่ม ใช้ได้อีกนาน สบายๆ ไป ด้านข้างมี badge M แบบนี้ แล้วก็ S Drive สิบแปด บี ก็คือบ่งบอกว่าเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะสำหรับรุ่นนี้ นะครับ ก็ขับเคลื่อนสองล้อหน้า ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครับผม มี smart key นะครับ ที่มือจับคู่หน้า นะฮะ โอเค ท้ายรถสวยๆ นะครับ มีระบบแต่เปิดแต่ปิดด้วย พกกุญแจไว้กับตัวก็แกว่งเท้าไปข้างใต้กันชนตรงบริเวณโลโก้แบบนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นให้นะฮะ พื้นที่เก็บของ ใหญ่จุใจนะครับแล้วก็เบาะหลังพับได้อีกสามตอนเปลี่ยนได้คือเผื่อนั่งสามคนนั่งสี่คนอยากพับตรงกลางหยิบของอะไรก็ทำได้ไม่เป็นปัญหานะครับหรือว่า เก็บของเยอะเอารถไปขนของก็ขับสองคนแล้วก็พับเบาะยาวลงไปก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับคันนี้ค่อนข้างสารพัดประโยชน์นะครับภายนอกเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อเลยครับผม เปิดมาก็จะเจอกับการตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลแล้วก็แถบลายอลูมิเนียมนะครับเฮกซากอนเนาะลายหกเหลี่ยมล็อกรถปลดล็อกนะครับมือจับสวยๆนะมือจับประตูนี่ปัญหาประจำของรุ่นนี้นะครับก็คือเหนียว เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะรออะไรอยู่นะครับผมสั่งไปแล้วแหละตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกนะครับผมแล้วก็ เปิดปิดฝาท้ายนะฮะเพราะฝาท้ายเป็นไฟฟ้า ช่องเก็บของที่แผงประตูด้านข้างใหญ่พอสมควรใส่ขวดน้ำได้ใส่เอกสารได้สบายๆนะครับ สภาพเบาะภายในสวยๆครับผมนี่เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันครับโอเคกุญแจเป็นแบบเรือใบแบบนี้นะฮะ ปลดล็อกล็อกรถเปิดปิดฝาท้ายนะครับ ก็วางไว้ก่อน แล้วก็เหยียบเบรกแล้วสตาร์ทกันนะครับ เสียงเครื่อง ก็ไม่ดังนะครับเสียงเครื่องสภาพปกติเนาะ อ่าโอเคเลขไมล์แสนสี่หนึ่งนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะ เข้ามาก็จะเจอกับ พวงมาลัย M สามก้านแบบนี้นะครับ มี paddle shift ให้ นะฮะ แต่ไม่มี cruise control นะ นะครับก็มีเป็น speed limit นะฮะด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มลดเสียงแล้วก็โหมดความบันเทิงต่างๆไฟออโต้ก็จะเป็นบิดๆแบบนี้ตามสไตล์ บี เอ็ม นะครับผม ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น ไฟตัดหมอกหน้าแล้วก็ด้านล่างเป็น fog lamp ด้านหลังแนะนำว่าเปิดเฉพาะตอนหมอกลงนะเพราะมันแยงตาชาวบ้านเขามากๆเลยนะครับไฟมันค่อนข้างสว่างมากนะครับผม ไฟปกติก็คือสว่างเพียงพออยู่แล้วนะครับในส่วนของกระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัตินะอ่ะปรับโฟกัสนิดนึง นะเห็นชัดขึ้นนะครับ หน้าจอ iDrive ใหญ่ นะครับ ก็มีทั้งแผนที่นำทางแล้วก็สามารถเก็บเพลงเชื่อมต่อบลูทูธอะไรค่อนข้างครบสมบูรณ์นะครับ แผงคอนโซลหน้าสภาพสวยๆนะฮะ แอร์ดิจิตอลสองโซน แยกซ้ายขวานะครับ ข้างล่างตรงนี้เป็นช่องใส่แก้วน้ำ ก็ ตัว partition ปิดก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับ บางคันก็ แตกบ้างหักบ้างนะเผื่อการมีการใช้รุนแรง นะฮะเกียร์ออโต้แปด speed นะครับ โหมดการขับขี่ สามโหมด ก็จะมี Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro อยากสนุกก็ขับ Sport Standard ก็มา Comfort แล้วก็ประหยัดน้ำมันก็ไป Eco นะครับ คันนี้มีเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะฮะก็สะดวกสบายนะครับ แต่โดยส่วนตัวดุกชอบเบรกมือดึงๆมากกว่าดูเป็นคนโบราณเนาะ ตรงนี้ ช่องเก็บของตรงที่วางแขนนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาได้ด้วยนะฮะ โอเค สภาพเบาะข้างคนขับ สวยๆ เกะหน้าเป็นไงบ้าง ก็ user manual ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ มาพูดถึงการขับขี่กัน หลายๆท่านอาจจะคิดว่า โอ้แรงม้าน้อยอ่ะร้อยห้าสิบหกเอง เครื่องดีเซล สองพัน โอ้ มันก็วิ่งได้นะครับ มันไปได้แบบ ทุกรูปแบบเลยนะ อัตราเร่งดีมากๆ แล้วพอแรงม้าน้อยๆ มันประหยัดน้ำมันสุดๆจริงๆ ยอมรับว่ามันประหยัด โอ้โห โคตรประหยัดนะครับ ใช้คำว่าโคตรประหยัดเลยสำหรับเครื่องสันดาปล้วนที่ไม่ใช่ไฮบริดนะครับ ใครที่ไม่อยากจุกจิกกับระบบไฮบริด เจ้านี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ ด้านหน้านั่งสบาย นะครับสำหรับเบาะคู่หน้านะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อครับผม มานั่งด้านหลังแล้ว เข่าไปจนถึง เบาะหน้าก็เกือบเกือบยี่สิบเซนนะครับสำหรับความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ คือ legroom headroom เยอะมากสำหรับ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ ที่เก็บเอกสารด้านหลัง สภาพสวย มีช่องแอร์หลังมาให้ด้วยนี่ เพราะฉะนั้นการกระจายความเย็นก็ ค่อนข้างเร็วแล้วก็ทั่วนะครับ จุดยึดเบาะเด็กมีให้ สองที่นั่ง นะครับผม แล้วก็นี่ช่องเก็บของตรงที่วางแขน นะครับ ใส่ของได้เยอะแล้วก็มาพร้อมที่ใส่แก้วน้ำแบบนี้ นะฮะ ในส่วนของเบาะหลังเนี่ย มัน อาจจะชันไปนิดนึงนะครับผมถ้า เป็นผู้ชายตัวใหญ่ก็นั่งไกลๆจะเมื่อยแต่ถ้าเป็นเด็กๆสบายไม่ต้องห่วงหรือไซส์อย่างดุ๊กเนี่ยก็ยังโอเค ด้วยความที่ช่วงล่างมาอีกแล้วช่วงล่าง บี เอ็ม มันไม่ได้นิ่มสำหรับผู้สูงอายุอ่ะมันนั่งได้นั่งได้แหละแต่แกจะบ่นเมื่อยนะครับเพราะมันแข็งหน่อยก็ในส่วนของตรงนี้เอาไว้เกาะถนนตอนใช้ความเร็วเยอะๆมันยัง ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ เอส ยู วี หรือเก๋งหรือคูเป้ยังไง บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ เซตช่วงล่างมาสปอร์ต feeling สปอร์ต พอสมควรนะครับ ตรงนี้ต้องพิจารณากันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเห็นเป็น เอส ยู วี ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวหมายถึงว่าวัยกลางคนแล้วอย่างดุ๊กแน่นอนแล้วจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวก็ พกหมอนรองหลังไปนะครับผมแล้วก็ แวะยืดเส้นยืดสายบ่อยๆอันนี้ช่วยได้ ที่สำคัญคันนี้ราคาดีหนึ่งล้านกับเก้าหมื่น ได้ เอ็กซ์ หนึ่ง M Sport ด้วย ประหยัดน้ำมันสุดๆอีกต่างหากประวัติศูนย์ เดี๋ยวไปสรุปกันครับว่า เจ้า เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง แปด ดี M Sport คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับสภาพความสมบูรณ์ของเจ้า เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง แปด ดี M Sport คันนี้นะครับผม ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ เลขไมล์แสนสี่หนึ่งประวัติศูนย์ทุกระยะ ศูนย์มีอะไรจัดการ service ให้ครบถ้วนสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม มาดูกันดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้าง บ้านไหนที่อยากได้รถไซส์ครอบครัวแต่ไม่ใหญ่มากนะครับผมใช้งาน สี่ถึงห้า คนที่สำคัญอยากได้รถประหยัดน้ำมัน เจ้านี่ตอบโจทย์นะครับผมคันนี้สภาพพร้อมใช้ประหยัดน้ำมันสุดๆ แล้วก็บางคนอาจจะห่วงว่าเอ้ยมันซ่อมแพงไหมอะไรไหมก็อู่นอก เยอะมากสำหรับ บี เอ็ม นะครับ แล้วก็เครื่องดีเซล บี เอ็ม ก็ค่อนข้างทนไม่ต้องเป็นห่วง สนใจยังไงติดต่อเข้ามา ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายนะครับผมคันเดิมไม่ได้ใช้รับเทิร์นนะครับผมลองเอาพูดคุยกัน คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง โนเนม ด้วยนะครับรวมไปถึงช่องคาร์บานาน่าทั้งสองช่องเลยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมครับ โนเนม กับคาร์บานาน่าครับผม ช่วงนี้ก็ร้อนสลับฝนยังไงดูแลสุขภาพนะครับ เดินทางด้วยความระมัดระวังเป็นห่วงพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ทุกขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ